โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกว่าดุเดือดเผ็ดมันเผ็ดร้อนรวมกันอยู่ที่นี่กับเกมล่าสุดของฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียในประเภทหญิงครับ สาวไทยของเราก็โชว์กระหน่ำแบบยับเยิน เอาชนะฮ่องกงไป ห้า ประตูต่อ สอง ก็เรียกว่าฟอร์มดีฟอร์มเด่นฟอร์มดัง และผงาดเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้าย ซึ่งเพื่อนบ้านเพื่อนรักของเราเนี่ยอย่างเวียดนามตกรอบ แต่ที่น่าเหลือเชื่อไปกว่านั้นครับ ในรอบแบ่งกลุ่มในทัวร์นาเมนต์นี้กลายเป็นว่าสาวไทยเราสามารถล้มญี่ปุ่นได้ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามกันได้เลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิม คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะครับที่แข่งขันกันไปผ่านรอบแบ่งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าเรายังไม่ได้อัปเดตกันเลยครับ โดยฟอร์มสาวไทยของเรานั้นในประเภทหญิงนะครับเป็นการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียถือว่าฟอร์มดีมาก จบรอบแบ่งกลุ่มเป็นอันดับหนึ่งของตาราง ซึ่งสายของเรามีทั้งญี่ปุ่น มีทั้งอินโดนีเซีย มีทั้งบาเรน และในเกมล่าสุดกับรอบแปดทีมสุดท้ายครับ ทีมชาติไทยของเราก็โคจรมาเจอกับทีมชาติฮ่องกง เป็นทีมอันดับสามดีที่สุดที่ผ่านเข้ารอบมา แล้วรูปเกมก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าสาวไทยเราเล่นดีมากๆ จนถึงขั้นยิงกระหน่ำครับ ชนะไป ห้า ประตูต่อสอง โดยได้ประตูขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่สองของเกมนะครับ พอเขี่ยบอลมาเล่นกันไปสักพักหนึ่งจ่ายบอลซ้ายขวาก็ได้ประตูขึ้นนำทันทีนะครับ รูปเกมเกมนี้แน่นอนว่าสาวไทยเราการชนะญี่ปุ่นมาได้ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเล่นดีครับ มี speed เกมที่ไว้ใจได้ มี pattern การเข้าทำที่ชัดเจน โดยเฉพาะการขึ้นเกมเนี่ยเราค่อนข้างนิ่งนะครับในการเซตบอลและก็การเคลื่อนที่ จนทำเอาผู้เล่นฮ่องกงหลายคนก็ตามบอลไม่ทันนะครับ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยอาจจะขาดในเรื่องของความชัวร์นะ เพราะว่าครึ่งหลังมาเรายังทำสกอร์ไม่ได้ แต่ ห้า ประตูที่เราได้มาก็เป็นครึ่งแรกนะครับ ขึ้นนำก่อนนาทีที่สองของเกมจากแพรพลอยหัวใจเพชรนะครับที่ยิงเข้าไปหลังจากนั้นนาทีที่แปดครับเราก็มาได้ประตูที่สองครับจากเจนทียาบุปผา ต่อมาก็นาทีที่เก้ามาได้ประตูที่สามครับจากเจนจีราบุปผาเหมือนเดิม และก็นาทีที่สิบสี่ของเกมก็มาได้ประตูจากณัฐมนอาจกล้า จนใกล้จะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับ เราก็มาได้ประตูที่ห้าจากดาวริกาเพียรไพลุน ตอนนั้นก็นำห้าต่อศูนย์นะครับ แต่ว่าทางฮ่องกงเองเขาก็เหมือนมีแรงฮึดนะ พยายามสู้อยู่ตลอดเวลาครับ จนมายิงไล่เป็นหนึ่งต่อห้าในช่วงนาทีที่สิบเก้าของเกม แต่สุดท้ายเนี่ยก็ทำอะไรเราไม่ได้ ในครึ่งแรกก็จบไปที่ห้าต่อหนึ่ง คือทีมชุดนี้ของเราครับ ถือว่ามีทักษะความสามารถพอตัวเลยนะ ซึ่งชุดผู้เล่นตัวจริงก็มีทั้งศศิประภาเจนจิรา อาริยาณัฐมนและก็ดาวริกา เป็นห้าคนแรกที่เป็นชุดตัวหลัก แล้วพอกลับมาลงเล่นในครึ่งหลังครับ กลายเป็นว่า เราเองก็ค่อนข้างผ่อนเกมแล้วก็มีตัวสำรองลงมาบ้างอาจจะต้องเพิ่มความเด็ดขาดในครึ่งหลังนะครับเพราะว่าครึ่งหลังเรายิงไปได้สักประตูอย่างที่ผมบอกแต่ว่าฝั่งของฮ่องกงเองมายิงเพิ่มได้หนึ่งประตูโดยพอมองรูปเกมภาพรวมแล้วก็ถือว่าสาวไทยเราชุดนี้ดูดีมีอนาคตครับและก็อาจจะขยับเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศซึ่งครึ่งหลังหลังจากที่เล่นกันมาสักพักหนึ่งก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับพอฮ่องกงยิงไล่มาเป็นสองต่อห้าเนี่ยสาวไทยเราก็เหมือนพยายามประคองและก็พยายามทำประตูแต่มันก็เหลือเพียงแค่ความเด็ดขาดที่เราต้องทำให้ได้นะครับจังหวะเราบิวอัพเกมดีนะการเซตหนึ่ง สองการใช้ความสามารถเฉพาะตัวก็ถือว่าทำได้ดีหลายคนเลยเลี้ยงกี่ตัวหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราผ่านได้แต่เรื่องของทีมเวิร์กในชุดที่สองชุดครึ่งหลังเนี่ยอาจจะต้องปรับซึ่งสุดท้ายก็จบเกมครับเราชนะไปห้าประตูต่อสองส่งผลให้ทีมฟุตซอลสาวไทยเราผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้สำเร็จและก็ต้องไปลุ้นเจอกับคู่ระหว่างอินโดนีเซียพบกับทีมชาติจีนซึ่งอินโดนีเซียเองก็อยู่สายเราก่อนหน้านี้นะครับและก็เสมอกับไทยส่วนจีนเองถือว่าฟอร์มแกร่งฟอร์มแรงฟอร์มน่ากลัวนะครับเพราะเข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มชนะสามเกมรวดเก็บเก้าคะแนนเต็มส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งอีกสายหนึ่งครับเป็นเพื่อนรักทีมชาติเวียดนามครับที่เกมล่าสุดในรอบแปดทีมก็ไปแพ้ญี่ปุ่นสองต่อศูนย์ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับญี่ปุ่นก็เข้ารอบสี่ทีมไปลุ้นเจอกับคู่ระหว่างอิหร่านพบกับไชนีสไทเปตอนนี้เท่ากับว่าในอาเซียนเหลือเพียงแค่สองทีมเท่านั้นนะครับไทยเราก็ลอยลำไปก่อนกับรอบสี่ทีมสุดท้ายไปรอลุ้นเจออินโดกับจีนเนี่ยแหละครับแต่ว่าผมอยากจะให้ดูอย่างหนึ่งคือในรอบแบ่งกลุ่มของไทยเราครับอยู่สายเดียวกันกับญี่ปุ่นอินโดนีเซียและก็บาห์เรนครับแต่ว่าทีมสาวไทยของเราสามารถผ่านเข้าเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มได้สำเร็จโดยการชนะสองเสมอหนึ่งและก็ไม่แพ้เลยนี่คือผลงานอันสุดยอดนะครับโดยเฉพาะเกมแรกเราเจอกับทีมชาติบาห์เรนเกมนั้นเนี่ยไทยเราก็ชนะไปสี่ต่อศูนย์ครับได้ประตูจากสศิการเจนจีราปะทิตาและก็ดาริกาส่วนอีกเกมหนึ่งเกมที่สองครับต้องโคจรมาพบกับทีมชาติอินโดนีเซียก็จบกันไปด้วยการเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์และก็อีกเกมหนึ่งเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับและก็เป็นเกมชี้ชะตาเกมตัดสินด้วยกลายเป็นว่าเราสามารถล้มญี่ปุ่นด้วยการยิงสามประตูต่อหนึ่งซึ่งรูปเกมญี่ปุ่นขึ้นนำเราก่อนด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายเหมือนพวกเขาเองก็มาทำเข้าประตูตัวเองแล้วหลังจากนั้นในครึ่งหลังก็เป็นไทยเราที่มายิงแซงในในนาทียี่สิบแปดและก็นาทีที่สามสิบสองเท่ากับว่าโอกาสตอนนี้และก็แสงสว่างตอนนี้มีลุ้นอย่างสูงเลยครับที่ทีมชาติไทยสาวไทยเราจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเพราะว่าการเจอกับอินโดการเจอกับจีนถ้าเกิดเรามีฟอร์มการเล่นแบบที่เจอกับญี่ปุ่นที่เบียดเอาชนะพวกเขาได้เนี่ยมันจะเป็น แมตช์ที่น่าสนใจเลยครับการชนะญี่ปุ่นเนี่ยผมถือว่าเป็นแมตช์แห่งปีเลยนะกับฟุตซอลสาวไทยเราเพราะว่าปลดล็อกในรอบแปดปีนะครับและการชนะในครั้งนี้เนี่ยเป็นการชนะครั้งที่สองในรอบสิบแปดปีของทีมชาติไทยเราประเภทหญิงโอ้โหถือว่าฟุตซอลไทยเราสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้อีกครั้งนะครับในการชนะญี่ปุ่นสามต่อหนึ่งและก็เข้ารอบแบ่งกลุ่มเป็นอันดับหนึ่งด้วยซึ่งถ้าเกิดให้ย้อนกลับไปในแมตช์ที่เราชนะเนี่ยก็ต้องย้อนไปในปี สองพันสิบเจ็ด เลยเราเคยปราบญี่ปุ่นมาแล้วในรอบชิงชนะเลิศของ Asian Indoor and Martial Arts Game นะครับด้วยสกอร์เดียวกันสามต่อหนึ่งแต่ว่าหลังจากนั้นก็จะเป็นฝ่ายที่แพ้อยู่ตลอดเพราะว่าญี่ปุ่นมาตรฐานเขาสูงจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นชุดผู้เล่นชายหรือว่าชุดผู้เล่นหญิงและที่สำคัญไปกว่านั้นครับพวกเขาเองก็มีมาตรฐานที่สูงเล่นหลากหลายจังหวะต่อบอลไหลลื่นส่วนใหญ่ก็ไม่จบด้วยบอลจังหวะแรกจังหวะสองนะครับแต่จะจบด้วยบอลสาม สี่ถึงห้าจังหวะถือว่าเป็นทีมที่ยากจะต่อกรแต่เราก็กำราบมาได้ในที่สุดจนผ่านเข้ารอบมาแล้วก็โคจรมาเจอกับฮ่องกงก็ชนะไปแบบสบายๆห้าต่อสองประตูโอกาสเข้ารอบชิงตอนนี้สดใสเลยครับเจอใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียโดยจีนเองก็ฟอร์มดีนะชนะทั้งออสเตรเลียมา สามหนึ่ง ชนะทั้งไชนีสไทเปมา ห้าต่อสาม แล้วก็ชนะอุซเบกิสถานมาอีกสามประตูต่อหนึ่งส่วนอินโดเองครับที่จะเจอกันก็ไปแพ้ญี่ปุ่นห้าต่อสองเสมอกับไทยแล้วก็ไปชนะบาเรนห้าต่อหนึ่งทำให้พวกเขาได้สิทธิ์เข้ารอบเป็นอันดับสามดีที่สุดที่ผ่านเข้ารอบมาในครั้งนี้โดยในรอบสี่ทีมสุดท้ายครับทีมสาวไทยของเราทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะแข่งขันในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้นะครับผมเชื่อว่าอีกเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นสาวไทยเราจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงไม่แน่นะครับไม่แน่ว่าอาจจะเจอกับญี่ปุ่นอีกรอบก็ได้เพราะญี่ปุ่นถือว่ามีฟอร์มที่ดีนะถ้าเกิดไม่นับเกมที่แพ้ไทยญี่ปุ่นก็ชนะมารวดเลยครับชนะทั้งอินโดชนะทั้งบาเรนแต่ไปแพ้แค่ไทยอย่างเดียวแล้วแพ้ สามหนึ่ง ด้วยเนี่ยสกอร์ก็ค่อนข้างว้าวและก็เซอร์ไพรส์ส่วนเวียดนามตกรอบไปเรียบร้อยเวียดนามถือว่าฟอร์มดีในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็จบอันดับหนึ่งของกลุ่มได้แหละชนะทั้งฮ่องกงชนะทั้งฟิลิปปินส์แล้วก็ไปเสมอกับอิหร่านซึ่งเดี๋ยวยังไงมารอตามชมตามเชียร์กันต่อในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับสิบห้าพฤษภาคมนี้ทางตารอดูไปด้วยกันและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย